จะคืนนี้สิ
ฮะ
ใจใจคือว่าคืน
ยายใจขึ้นบ่ได้แล้วลูก
เอาใจใจคือบ่คืน
มวนบ่นาคินมวนบ่
ฉันอยากบ้าง
คินอยากลงแล้วหลายรอบประเด็นเนาะลูกเนาะเดี๋ยวก็หมดรอบไปลูกเดี๋ยวก็ได้ลงแล้ว คินก็ขึ้นมาได้เนาะ คินคือเก่งแท้
พี่ใจคือว่ายิ้ม
เอานายคินก็ยิ้มให้ยายใจว่ะ
เอา คือบ่ยิ้มล่ะ
เอาสิยิ้มให้ไผละลูก ยิ้มตลอดเขาก็ว่าผีบ้าตัว <laughs>
ฉันอยากนั่ง
เดี๋ยวจากรอบวันนี้ใกล้รอบหมดรอบแล้วลูก เดี๋ยวก็หมดรอบแล้ว ไอ้เบิ่งเพิ่นมาพาขึ้นเห็นบ่เห็นเพิ่นมาพาขึ้นบ่
เอาเลยใจคือบ่หัว
เอายายใจคือบ่หัวถามยายใจเบิ่งดูยายใจคือบ่หัว
ยายใจ
ยายใจได้ยินบ่เยอะ
พี่สาวตอบพิมพ์
เกือบอยู่ใส่
เจ้าถิ่มแล้วลูกมันหาบ่เห็นเด้ ก้มก็เด้
ถามยายใจดู ยายใจคือบ่หัวว่าซั่น ยายใจคือบ่หัว
ฮ่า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 คือบ่หัวฉันค่ะ พี่ใจคือบ่หัวฉันค่ะ
เอายายใจกับหัวขึ้นทั้งฝ่าเดี๋ยวยายหัวยายใจกันยืนหัวอยู่หั่นเด้ เห็นบ่เห็นยายใจบ่
บ่เห็น
โอ้ยายใจอยู่ข้างล่างพุ่นแล้ว
ฉันอยากบังอยู่ข้าง
เห็นไอ้เบลบ่ไอ้เบล
ๆบ่เห็นกับ
พูนพูนพูน เดี๋ยวกลับมาฟังนี่ลูกเดี๋ยวกลับมาฟังนี่ มาแล้ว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 
พี่ใจคือว่าหัวฉันค่ะแม่ พี่ใจคือว่าหัวฉันค่ะ
<laughs> เอายายใจแล้วก็ขึ้นมาบ่ได้ยายใจหนักลูกยายใจหนักยายใจขึ้นบ่ได้ดอก
ใจดู
หืม
ใจดู
เห็นบ่เห็นอายุบ่
บ่เห็น
เดี๋ยวอายุก็ขึ้นมา
อ๋อมันคืออยู่ชั้นขวาฉันลงบ่ได้
เดี๋ยวเพิ่นกระจอดให้เฮาลงลูก เห็นยิ้มใส่ยายใจเลยลูกเด้อ ไอโบคือมายิ้ม นี่นี่อายุอยู่นี่เห็นอายุปะ
บ่เห็น
เห็นยัง
บ่ บ่เห็น คือบ่เห็น คือบ่เห็น
เมื่อ
ใจอ่ะ
อ๋อกอดไว้ตัวลูกมันสิตก
ตกหนัง
หนาว
พุ่นพุ่นไอเบลทำเบิ่งไอเบลเด้อ ทำไมลงและบ่ไอเบล
ฮะ
ถ้าเบิ่งฟังพุ่นฟังพุ่นเดี๋ยวกลับมาฟังพุ่น เห็นบ่เห็นบ่
บ่เห็น
อันนี้เห็นบ่
อายุคือมาถึงตรงนี้
เดี๋ยวอายุก็คืน
ที่อยากลอง
เดี๋ยวก็ได้ลงอีกรอบนึงลูกอีกรอบนึง
โอ๊ย
ผุนยายนางเอิ้นผุนคิน
ที่อยากจับใหม่
จับบ่
จับด้วยลูกจับพิษหมองตัวนี้ตัดตัดมือตัดนอก ห้ามจับเล็กตัวนี้เด็ดขาดเพราะว่าสิไปคนละทางกับเฮา
ที่อยากลอง
อยากลงแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเคอีกรอบนึงอีกรอบนึงเดี๋ยวลงเลยลูก
ไอ้บอสยังมา
อันนี้เขาโปรโมชั่นให้ลูก
ใส่
ลูกค้ามีหน่อยก็เลยเฮ็ด
ไอ้โบซื้อหยังมา
น่ะ
ถามบ่
ไอ้บอสยังมา พี่จอยที่อยากขี่น่ะ
ขี่อันใดแต่คินบ่กล้าขี่ดอก
กินยาหาย
ถ้าพ่อแม่บ่ขี่น้ำคินก็บ่ยอมขี่
เข้าใจบ่ กินยาหายพอหลายเด้อเข้าใจบ่พอน้อยใจ บ่เสีย
เอิ้นดูเอิ้นยายนางเอิ้นยายใจดู
ไอ้บอ ไอ้ชื่อยังมา เนี่ย ถ้าบอสยังขึ้นมา
เพิ่นซื้อหยัง
ไอ้โบไปป่าโป่งลูกบ่ได้ซื้อ
ไอ้โบไปปาลูกโป่งไปบ่นะคิดไปปาลูกโป่งบ่ลูก
ฉันลูกบอล
หืม
ฉันลูกบอล
ลูกโป่งอยู่ไสลูกโป่งอยู่ตาราง
ที่อยากไปที่
ถามดูใกล้ใกล้ใกล้หมดรอบยังถามเบิ่ง
ถามเพื่อน
ถามเพิ่น คิดหิวข้าวบ่ลูก
เวลาเสียง
ใส่ จักแล้ว เอาอย่าดึงโทรศัพท์แม่